คุณรู้ไหมที่ญี่ปุ่นมีเกาะที่ประชากรแมวมากกว่าคนหลายเท่า ที่นี่คือเกาะอาโอชิมะ หรือที่หลายคนเรียกว่าหมู่บ้านแมว อาโอชิมะเป็นเกาะเล็กๆ ในจังหวัดเอฮิเมะ ประเทศญี่ปุ่น มีพื้นที่แค่ประมาณ 1.6 ตารางกิโลเมตรเท่านั้น แต่กลับโด่งดังไปทั่วโลก เพราะเหล่าเหมียวที่อาศัยอยู่เต็มเกาะ เดิมทีชาวประมงนำแมวมาไว้บนเกาะเพื่อช่วยกำจัดหนูบนเรือและในหมู่บ้าน แต่พอเวลาผ่านไปจำนวนแมวก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นอาณาจักรของแมวอย่างที่เห็นในวันนี้ ปัจจุบันคนบนเกาะมีไม่ถึง 20 คน แต่มีแมวมากกว่า 100 ตัว เรียกได้ว่าแค่เดินสองก้าวก็ต้องทักแมวแล้วหนึ่งครั้ง ที่นี่ไม่มีโรงแรมหรู ไม่มีร้านสะดวกซื้อ มีเพียงความเงียบสงบ ธรรมชาติ และแมวที่เป็นเหมือนเจ้าของพื้นที่ นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาที่นี่ก็เพื่อมาสัมผัสความน่ารักของแมวแบบใกล้ชิดสุดๆ และแน่นอน การมาเยือนเกาะนี้ต้องเคารพกฎง่ายๆ คือ ไม่ให้อาหารมั่ว ไม่ทำให้แมวตกใจ และต้องรักษาความสะอาด เพราะชาวบ้านบนเกาะดูแลแมวอย่างดีมาก หมู่บ้านแมวอาโอชิมะ คือสวรรค์ของทาสแมวที่อยากเจอความน่ารักแบบล้นเกาะ แล้วถ้ามีโอกาสคุณอยากไปเจอแมวที่นี่ไหม คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ ถ้าชอบเรื่องแบบนี้กดติดตามเลย